เพิ่นก่อน ให้เพิ่นได้เอาไปเมืองนอกเมืองนานำ ใส่ไปเมืองนอกเมืองนา บ่ผ่านจักเทื่อเลยบ่ได้แจกผ้าห่ม <laughs> คุณโตเตว่าปานใดสิแจกผ้าห่ม มันสิเข้าฤดูหนาวแล้วเด้ <laughs> ข้อยบ่ผ่านจักเทื่อ ข้อยเลยบ่ได้แจก <laughs> ลุงมิตรลาวเฮ็ดทีหลังข้อย ลาวผ่านแล้ว ข้อยยังบ่ทันผ่านอยู่จัก ช่องนั้นก็หัวแต่ไปเติมมันเน็ตน่ะ ข้อยหัวแต่มีเงินไปเติมเน็ต คันข้อยบ่ได้ขึ้นไลฟ์ แสดงว่าเน็ตข้อยเบิด นั่นล่ะ ข้อยบ่ได้เงินเติมเน็ต ข้อยก็บ่ได้ไปเติม เป็นจั่งซั้นประจำ มันก็เลยบ่ไปบ่มา ว่าสิยิ่งยี่ไปเติม คนทางบ้านโทรมา เดี๋ยวก็ผู้นั้นตาย เดี๋ยวก็ผู้นี้เป็น เอาไปเอามา เลยส่งเงินไปให้เจ้าของจนบ่ได้เติมเน็ต ค่าเน็ตก็แพงเด้ สองเคียงอะตกไป 2,000 พู้นเด้ 2,000 กว่าพู้นเด้ ค่าเน็ต สองสามเคียงอะ ค่าเน็ตก็ไปสองสามพัน 2,000 กว่า 2,000 กว่า เคียงนี้เคียงเดียว เฉพาะเคียงเดียวนี่ก็ 1,900 แล้วนะ คิดเบิ่งเอาโลด 1,900 แล้วเคียงนี่ ข้อยโทรดูหลายกลายเป็น 1,900 เดือนนี้ ก็สิพอ 2,000 งวดก่อนก็ 2,000 งวดก่อนก็ 1,600 1,600 600 โอ้ 1,660 60 เท่าใดเนาะ งวดนี้เข้าไป 2,000 สิพอ 2,000 ล่ะ 1,900 1,900 กว่าๆ ก็เป็น 2,000 กว่าเนาะ 2,500 2,600 2,000 กว่า เป็น 2,000 กว่า แต่ค่าเน็ตโทรดูหลาย โทรดูหลายมันเลยกิน ขนาดไปเฮ็ดโปรโมชั่นแค่ 700 ยังได้จะค่อยขึ้นไปฮอดตั้ง 2,000 กว่า เฉพาะค่า โอ้ ค่าโทร 1,000 กว่าบาทพู้นน่ะ โปรโมชั่นแท้ๆ 700 เท่าใดเนาะ 700 เท่าใดบ่ลืม บัดนี้ยังได้ค่อยกลายเป็นแพง ค่าเน็ตแพง ลุงมิตรข้อยก็ได้ โทรเพลินค่าเน็ตเลยกินข้อย โทรลืมคาวค่าเน็ตกินข้อยเลย ค่าเน็ตกิน <laughs> เว้าเรื่อง คันเฮาบ่ปัง เฮาก็บ่ได้ค่า บ่ได้อันนั้นดอก คันปังคือเขาเจ้าไคอยู่ ได้ค่าเน็ตคืนอยู่ เขาเจ้าได้เดือนละ 40,000 50,000 พู้น ห่าลางช่อง ห่าลางช่องก็ได้เดือนละ 30,000 ห่าลางช่องก็ได้เดือน 20,000 ลางช่องก็ได้เดือนละ นั่นข้อยไปเบิ่งช่องที่เขาเจ้าผ่านๆ มาว่า คันเฮาได้จั่งซั้นก็ไคอยู่ ค่าเน็ตส่ำนี้ก็บ่เท่าใดดอก คันได้เดือนละ 2-3 หมื่น <laughs> อันนี้ได้ตั้งแต่ไปหมื่นอยู่เลาะพู้นน่ะ <laughs> บ่ได้คือเขาเจ้า แน่ ข้อยยังบ่ทันได้พออัน 50 เหรียญอยู่นี่ ว่าแต่ได้เท่าใด 30 กว่าเหรียญหนึ่ง พู้นแหล้ว ฮอดปีใหม่สิได้บ่ สิได้เงินใช้ปีใหม่บ่นี่ <laughs> กว่าสิได้แต่ละเหรียญ ข้อยได้ 30 เท่าใดเหรียญน่ะ 30 เท่าใดเหรียญ 30 33 รึ 33 ประมาณนี้ล่ะ 33 เหรียญเนาะ 33 มื้ออื่นเขาอัปเดตก็สิได้อีก ตื่มขึ้นมาอีกอยู่ติ ซั่วสิฮอดปีใหม่ สิได้พอ 100 เหรียญบ่น่ะลุง ได้เงินใช้ใส่ปีใหม่บ่ สิได้พอ 100 เหรียญบ่ บ่ฮอดปีใหม่ ช่วงนี้ข้อยก็บ่ค่อยลงคลิปปานใด แต่กี้ข้อยลงคลิปถี่อยู่ คลิปข้อยมันหลายโพด ข้อยก็เลยบือลงคลิปแหน่ ของเขาคนติดตามอันนั้นนั่น ของข้อยคนติดตามหมื่นกว่า คลิปข้อยก็สิหมื่นกว่าแล้วนะ หมื่น เป็นหมื่นแล้ว ข้อยก็เลยบือลง <laughs> ย้านคลิปกับคนถ่อกัน ข้อยก็เลยบือลงจักหน่อย <laughs> ย้านคลิปกับคนถ่อกันแล้วข้อยเลยบือลงแล้วเนี่ย <laughs> บือคลิป <laughs> บือคลิปไว้ บ่ซั้นมันสิไป คนติดตามหมื่นกว่ากับคลิปก็หมื่นกว่า ก็สิส่ำกันกับคลิปโพด ข้อยก็เลยบือลงจักหน่อยเนาะ